เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์สัญญา ศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครตรัง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องธนารมณ์หนึ่ง โรงแรมธรรมรินทนา โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพกาย จิตใจ และสังคม ให้แก่ผู้สูงอายุ รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน ลดภาวะการเกิดโรคซึมเศร้า และสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน สองร้อยสามสิบ คน ทั้งสมาชิกชมรมผู้สูงอายุที่ปรึกษาชมรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สำหรับวิทยากรในการฝึกอบรมได้แก่ นายแพทย์วัชรนันท์ ถิ่นนยธร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง และพระอิทธิยาวัฒน์สุวีรวราวุธ โชติปัญโย วัดนิคมประทีปจังหวัดตรัง